เวลตัน195แล้วอยากรู้ต้องทำ quest อะไรต่อบ้างมาดู สวัสดีครับผม temp นะครับผมวันนี้อยู่กับ Ran Cafe Gen 2นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่น save จุด ไว้หน้าโรงเรียนไหนก็ได้ให้มันใกล้ไปรถเมล์เรามาเริ่ม quest แรก เนี่ย สร้างแหวนพิเศษทดสอบความสามารถ1ทดสอบความสามารถ2โอเคเราติ๊กเอาให้มันขึ้นมาอยู่ข้างบนขวามือให้หมดเลยนะจะได้ดูง่ายๆก่อนอื่นเรา warp ไป map ธรณีพิบัติขึ้นรถเมล์ไปเลยครับ ไปหน้าทางเข้านะ เปิดมาด้วย วิ่งไปเลย ผมบอกวิ่งไปประมาณช่วงนี้ปีศาจดินจะอยู่ตรงนี้เยอะ คลิก map ไปเลยครับแล้วก็ปล่อยวิ่งไปปีศาจดินนะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เลยตัวนี้ตัวนี้ ต้องตีตัวนี้นะ มันจะให้ตีปีศาจดินเพื่อเก็บขวดแล้วก็ปรับกัน โอเคยังไม่ได้ได้แล้วมันจะขึ้น quest มันจะเด้งนะถ้าได้แล้ว quest มันจะเด้งหายไปตัวต่อไปปีศาจแสงเก็บสะสมลูกปัดสีแดงแล้วก็วิ่งขึ้นไป ปีศาจแสงจะอยู่ช่วงนี้แหละ โอเค จากปีศาจแสงได้เรียบร้อยหรือเปล่าใช่ต่อไปต้องปีศาจพิษแต่ว่า quest เราขาดอีก2ตัว ต่อไปหาดาบสั้นจากปีศาจพิษ โอเคไอ quest ที่1ได้ status มา6แต้มนะดูที่สายบ้าง โอเคได้ดาบสั้นละ ขาดพิษอีกตัวหนึ่ง โอเค quest ครบนะครับ ก็มันจะได้สุดพอดี3อย่าง ได้วัตถุดิบครบแล้วก็กด M ครับบับไลฟ์ปี้กันนะบับวิ่ง กด M เนี่ยไปหาคนชราคลิกไปเลยครับ วิ่งไปยาวๆ โอเคเรามาถึงแล้ว คุยครับส่งมอบวัตถุดิบ โอเคเรียบร้อย ผ่านภารกิจเราก็จะได้แหวน193มา เป็นที่เรียบร้อยน่าจะยังอัปเกรดไม่ได้เพราะว่าต้องแพทหน้าถึงจะอัพได้โอเคแล้วก็ได้แหวนมาแล้ว1วง โอเคต่อไปก็จะเป็น quest เพื่อเข้าสำนักงานชั้น1อันนี้สำหรับสายที่ใช้ K-Bank ฟาร์มใช้ SCB ฟาร์มสายยืนตลาดแล้วมีของใส่ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับถ้าเกิดขี้เกียจเพราะว่ามันก็ค่อนข้างยาวนิดนึงตัวนี้ผมทำไปแล้วแต่ผมเปลี่ยนตัวก่อนก็ต่อไปนะครับจะเป็น quest เข้าสำนักงานชั้น1แล้วก็เข้าชั้นต่างๆสำหรับสายล่าบอส ก็มาเริ่มกันเลย ถามเรื่องกลุ่มการเงิน เริ่มที่ quest นี้นะ โอเคมันจะเป็น quest ต่อเนื่อง นี่ก็จะเป็นความลึกลับของกลุ่มการเงินโอเคมันให้ไปคุยกับพนักงานสืบสวนพิเศษที่หน้า ไอ้นี่ทางเข้าไทย แล้วก็เด้งกลับไป เราก็ไปขึ้นรถเมล์เหมือนเดิม ขึ้นรถเมล์ไปที่ นอก SG สามแยก SG เฮ้ยวิ่ง แล้วก็วิ่งเลย กด M เลื่อนไปทางขวานี่พนักงานอยู่ตรงนี้ที่ผมคลิก โอเคมาถึงแล้วเราก็คุยถามเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มการเงิน ยอมรับ นี่มันก็จะมาได้เป็น quest นี้นะบริการชุมชนของกลุ่มการเงินเริ่มต้นขึ้นแล้วคือ quest นี้ มันก็จะให้ไปพบหัวหน้าช่างก่อสร้าง SG แล้วก็เด้งบัตรส้มไปทีหนึ่ง แล้วก็ไปขึ้นรถเมล์เหมือนเดิมครับ สถาบัน นอก SG เขตก่อสร้าง3กด M แล้วก็คลิกไปทางซ้าย ตรงนี้ตรงที่เมาส์ผมชี้ โอเคมันจะเป็น quest ต่อเนื่องนะ quest เข้าชั้น คุยไปเลย มันจะให้เราไปค้นหาไม้กอล์ฟ10 อันจากกอล์ฟบอมเบอร์กอล์ฟบอมเบอร์ตัวนี้จะอยู่ที่กดบัตรส้มไป1ที แล้วก็ขึ้นรถเมล์เหมือนเดิมครับ ไปที่ศูนย์การค้าแล้วก็ สนามกีฬาในร่ม ใช่ถูกต้อง เราก็วิ่งขึ้นไป วาร์ปก่อนนะ ถูกอ้าวที่จริงวาร์ปมาลง อุโมงค์คุกก็ได้นะ แล้วแต่ใครถนัด โอเคตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้กอบบอมเบอร์ตัวนี้เลย โอเคเราได้ไม้กอล์ฟ10 อันแล้วมันให้มันจำชื่อ quest นะบริการของชุมชนโอเคนำไม้กอล์ฟไปส่งที่หัวหน้าช่างก่อสร้าง SG นำไม้กอล์ฟมาส่ง โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วให้ไปคุยกับพนักงานสืบสวนพิเศษโอเคเราเด้งส้มไปอีกทีแล้วก็วิ่ง ไปที่เดิมตัวแรกจำได้ไหมหน้าไทยตัวนี้ โอเคลงสามแยก XG มา เราก็กด M ไปเลยครับพนักงาน โอเคมาถึงเราก็คุยเลย ถามเรื่องกับบริการชุมชน มันก็จะมี quest ใหม่เด้งเข้ามาภารกิจเบื้องหลังความจริงของกลุ่มการเงินเริ่มต้นขึ้นแล้วก็ กดเลยแล้วก็ติ๊กไว้ เริ่มแรกให้ไปพบครูฟิสิกส์แล้วก็เด้งส้มไป warp ขึ้นรถเมล์เหมือนเดิมครับ ครูฟิสิกส์จะอยู่ที่วงเวียน SG warp ไปลงที่วงเวียนครับ โอเคครูฟิสิกส์อยู่นี่ สอบถามเกี่ยวกับกลุ่มการเงินปุ๊บ สำเร็จภารกิจต่อไปไปพบนางพยาบาล SG นางพยาบาลอยู่ตรงรถเมล์ ตัวนี้ นี่ถามเกี่ยวกับความประทับใจของกลุ่มการเงินกดไป ปึ๊บ ภารกิจต่อไปมันให้ไปพบวิญญาณ วิญญาณจะอยู่ในไทยครับผมเมื่อกี้เราเด้งกลับมาจากหน้าไทยใช่ไหมเรามีฟ้าอยู่แล้วกดฟ้าไปหนึ่งทีเด้งกลับมาหน้าไทยแล้วเราก็วิ่งเข้าไปเลย วิ่งไปวิญญาณมันจะอยู่เนี่ยตรงนี้แล้วก็คลิกไว้แล้ววิ่งไปเลย โอเคแล้วก็มาถึงวิญญาณแล้วก็ไปคุยแล้ว เกี่ยวกับบริการจุดการเงินโอเค ไปพบผอ.ที่โรงเรียนไทเกอร์วิ่งเข้าไปเลยผอ.ไทเกอร์อยู่ซ้ายมือครับสีเหลืองๆตรงนี้ วิ่งไป โอเคคุยเสร็จ ไปพบเจ้าของร้านขายอาวุธที่เขตวินาศแล้วก็เด้งบัตรส้ม วาร์ปไปลงวินาศครับ ลงทางเข้าศูนย์การค้านะ นี่เจ้าของร้านอาวุธอยู่ฝั่งซ้าย คุยเลยครับผมเอา สามอันเนี่ยมันคืออันเดียวกันกดอันไหนก็ได้มั้งผมกดเลย โอเค แล้วมันก็จะเด้ง quest ภารกิจดนตรีประหลาดเริ่มขึ้นแล้ว เนี่ยคือ quest หลักที่เอาไว้เข้าชั้น1ก็คือมันคือต้องไปทำ quest ทางผ่านมาเพื่อให้ได้ quest ดนตรีประหลาดโอเคแล้วก็กลับไปพบ คนชราที่เขตธรณีพิบัติแล้วก็เด้งส้มไปทีหนึ่ง แล้วก็ warp ไปเลย warp ไปธรณี หน้าสำนักงานชั้น1คุยกับ คุณลุง ปึ๊บ แล้วก็ไปพบชายแก่ที่ท่าเรือก็เด้งส้มอีกที แล้วเอา warp ไปท่าเรือครับ ท่าเรือ นี่หน้าห้องเย็น คุยกับชายแก่รับฟังเรื่องราว นี่ อันนึงนะห้องปัดชายแก่ ยัง กดพอกดอันนั้นเสร็จแล้วมากดอันนี้นะ3เกี่ยวกับรหัสรักษาความปลอดภัยของสำนักงานกด ปุ๊บเนี่ยอันเนี้ย ไปพบชายแก่น่าสงสัยสำเร็จเห็นไหมโอเค ต่อไปจะเป็นหารหัสผ่านหาชิ้นส่วน CD จาก monster ที่ green 3แล้วก็วิ่งเข้า green 3ไป เข้าไป green 3วิ่งขึ้น โอเคเรามาถึง green ชั้น3เป็นที่เรียบร้อย ตัวที่ตีได้จะมีสตีลเฮดไวโอเลนเกอร์นินจาหนุ่มและก็ต่ายสาว โอเคได้แผ่นซีดีเรียบร้อย ไปพบชายแก่ที่ท่าเรือแป๊บนึงนะมีปลาไหมไม่มีโอเคเราเด้งส้มไปครับเรา warp ลงท่าเรือ โอเคว้ามาคุยกับลุง ปึ๊บ quest ต่อไปให้ไปพบผู้เชี่ยวชาญด้านภาพขึ้นรถเมล์ตรงนี้ได้เลย ไปที่ศูนย์การค้าสถานีตำรวจ ผู้เชี่ยวชาญด้านภาพจะอยู่ตรงหน้าร้านวิดีโอคลิกไปตรงแถวนี้ โอเค เจอผู้เชี่ยวชาญด้านภาพแล้วเราก็คุยเลย ขอให้ทำ โอเคแล้วก็ไปพบชายแก่หน้าสำนักงาน ก็คือคนชราที่เขตธรณีและเด้งส้มหนึ่งทีและวัดธรณี หน้าสำนักงานชั้น1ว่าไปแล้วเราก็คุยฟังคำแนะนำ ภารกิจใหม่มันจะเริ่มขึ้นเข้าไปที่สำนักงานชั้น1เท่ากับเราเข้าได้ละ คือ quest เนี่ยจบอะก็คือจะเข้าได้ทุกชั้นเลย โอเคนี่30นะ เข้าได้50เข้าได้90อ่ะเข้าได้ เป็นอันเสร็จสิ้นโอเค
สำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป แล้วก็ช่วงเนี้ยผมมีสตรีมทุกวันนะครับ ติดตามสตรีมผมได้ที่แฟนเพจ temprdgz ได้นะครับผมก็ฝากไปด้วยครับ ไปละไปละเจอกันครับผม